อ้าว
เอาละค่ะ
เร็วๆสิครับ
ต่อไปคุณเพียวนะ
พี่มิกไปไหนวะ
กี่วิธีก้าวนะคะเพียวจะได้รู้นะว่าเพียวจะได้เป็นตัวจริง
โดน
มิกมันก็พูดอยู่นะ
หรือไม่ เชิญค่ะ
ที่จะปืนหนึ่งวัน
ขอให้ก้าวสุดท้ายคุณได้เป็นตัวจริงค่ะ
ไม่จากการ แจกฟรี เล่นครบ เลย นนท์ อ่ะนนท์เชื่อผมมีเซลเอ
แล้วจะมึงแล้วมึงจะให้กูใช้ปืนเชี่ยอะไรเพื่อน
อะไร
เพื่อนตอนนี้ตังค์ผมเหลืออยู่1,600อะ
เคทูนนท์เลย
ผมเหลือ 1,100
ตังค์ผมหายไปไหนหมด
<laughs>
ไม่ตังค์กูต้องไม่น้อยกว่ามือสิ
อ๋อพอยอะเหรอพอยผมเหลือ9 907 19 979เออ
แล้วทำไมไม่โกรธกัน
นนท์ก็ ผมไปเช็คเลยนิดหน่อย
กูว่าแม่งไม่นิดอ่ะ
มา
ดิว ดิวชวนผมเล่นฮอนแล้วแม่งก็ไม่ออน
แล้วนนท์บอกกูก็ต้องมาเป็นไก่ให้พวกมึงสัก
ยังไงก็ไม่ กันก็ไม่ออน
ไป first blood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 
โจ๊กก็ไม่ออน
ไหนวะ
เพื่อ
เล่นอะไรอ่ะคุณกลว่าเอฟ เมื่อกี้ไม่ได้ดู
ที่หยิบแทนก็ดีนะ
เออ first blood แทนว่ะโอ้โหอะไรวะ
สองสามที่ตายเลย
เฮ้ยเล่นอาร์คหยิบผิดปืนมา
เราจะดูคุณนนท์ตายอ้าว
ปื้มไม่ตับบอดไปอ่ะ
จะปอดยังไงล่ะยิงไม่ได้น่ะ
ทำไมอ่ะ อะไรปื้มยิงได้อ่ะน่ะมันขึ้นไปแล้วน่ะ
เดินผ่าน
เอ้ย อะไรวะ
เฮ้ย
อานนท์ผมให้
ปืนนี้คุ้นๆได้ยินเสียง
แบบ
<laughs> แตกโอ้ยเล่นตอนไหนกากจังกู เพิ่มแป๊บ อย่าเพิ่มอย่าเพิ่ม
เฮ้ย
เรือต้องเต็มอยู่ตลอดไม่เต็มก็ได้
วันนี้นะครับนัดนะครับ ตอนร้องนะครับ
เดี๋ยววะ
ทีนี้เราร้องดีแต่ว่าหลายท่อนมากเลย
นั่นไง กูก็เล็งช้าจัง
ลมมันไม่ค่อยพอ
พอเลิก
อุ้ย
drop ลงนิดนึงนะครับผม
มันต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้
นนหาย นนหาย
วันนี้น้องเพียว
นนท์ระวัง
กังวลอะไรหรือเปล่าคะ ใช่ไหมมันออกทางสีหน้าและแววตาเนี่ยเห็นได้ชัดแล้วครั้งที่แล้วเนี่ยน้องเพียวมั่นใจมากคือ
บันได
อันนี้
มันหลุดออกมาแล้วอะแล้ววันนี้เราเอาความกังวลเข้ามาอีก ซึ่งมันทำให้เรารู้สึกแบบเนี้ย
แน่เลยแต่กู
อุ้ยทาเมื่อกี้นึกว่า sniper
หาถู ถูก
เนี่ยนนบันไดผมเห็น คนตายเมื่อกี้
จิ๊บจิ๊บหลบ
หอยโอ้
ชาติ
เออ
โอ้โห
เพอร์ติ้งช็อต
พี่นนท์โหด
จริงอะมันที่ช็อตเหรอ
น่าจะเพอร์ติ้งช็อต
หรือ
พี่นนท์โหด
ไม่น่าจะใช่
เอาละกูโชว์กากและเอาอัดคลิปปุ๊บกากปั๊บ
แบบ
เอ๊ะอุ๊ย
เออ
นี่กินเหลือ
เออ
เออ
เลือดเท่าไหร่
เออเออตายตายเออไม่ตาย
นี่เหลือเลือดเท่าไหร่
อืมกระสุนหมด
เมื่อกี้เหลือเลือดเท่าไหร่
หักไวผมก็ไม่มี
ฮะ
เมื่อกี้เหลือเลือดเท่าไหร่
เหลือเลือด
ศูนย์ ไม่รู้
75
น้องเพียว
นั่นแหละเพื่อน
เออ
support ดีมาก
อุ้ย
เออตาย
น้องเชียวอยากรู้ว่า
เฮ้ย
ด้วยหลายๆครั้งที่เราโดนมา
แท่นมันไม่ใช่แท่น ดาม
เรา
อีกแล้วเราต้องฝึกอักไว้เพราะว่าเราคือมืออักของทีม
นี้นะคะ เราเป็นคนที่ มีอะไรนะ
บนเอฟบน
แต่ว่าวันนี้ เราต้องเลือกคนที่ใช่ที่สุด
อุ้ย
เอ้ย
ต่อไปนะคะสู้นะคะ
เอ้ย ข้าคือจอมยุทธแห่งภูเขาเหลียงซาน
โอ้
อย่าเพิ่งยิงข้าเลยข้าเจ็บปวดรวดร้าว
แป๊บนึงครับเดี๋ยวค่อยไป
อ้าวเลือดเต็มเหรอ
แป๊บนึง
เฮ้ย
เพ่งหน้าแตก
ดึม
เฮ้ยปื้มตรงไหนมองไม่เห็นเมื่อกี้
ลบ
นนนนระวังนน เฮ้ยหลัง
หลัง มาหน้าแล้ว
แตกแล้ว
แตกแล้วโอเค
มีอารมณ์แล้ว
วอป่ะเนี่ยวอป่ะวอป่ะต่อไปวอป่ะ
รอไว้ได้แล้วแต่
เออ4 คน
วอผมรู้เลยใครจะพาแพ้
เอ๋
เออตายค่ะแพ้ก็แพ้เป็นไร
อุ้ย
แต่ก็แพ้ไม่เป็นไร
เออ
ไม่ซีเรียส
ใช้อาร์คิกัว
ชิบหายแล้วอากมา
เอฟเลือนโอ้
Let's save yourself
อยู่ไหนวะ
หลัง
เออตายมีดหลุยดัก มันเอามีดปาดหนู เอ้ย
ลงมาจะฟันเอฟสักหน่อย
เจอปืนฟันปืนแม่งเลยมิกบอก ใช่ไหม
เอฟ
อ่ะ
พยาบาลอยู่ข้างหลัง
ว้าย
อุ้ย
ขอพยาบาลหน่อยสิ
เนี่ยไม่ตายอืมอืม
นี่อยู่นี่อยู่นี่
ขอพยาบาลหน่อยสิ
อ้าวหาย
ไม่หายไปแล้วมันหายไปแล้ว
ไปแต่ต่อ หน้าต่อตา
กำลังจะไปเก็บเลย
อุ้ย
ไม่ตายเลยครับ
ไม่อะไรเยอะ
ผมนี่เหลือ22เลยครับผมให้เลยครับ
เออ เยอะ
เอาไปไหนแล้ววะเอฟ เอาละครับผมจะตายเพราะการเก็บปืนอีกแล้ว
นี่ ก็ตื่น
เออดีมายิงกูเลย
อยู่ตัวปื้มมาแหละ
เออแตกค่ะ
ปื้มตัวปืนผมอยู่ในตัวปื้มนะเว้ย
ไม่อยู่
อยู่
ไม่อยู่
ผมเห็นยังอยู่ในหลังคุณอยู่เลย
หรอแต่ผมถืออาร์คนะ
เออ ผมเห็นคุณอยู่
อุ้ย